คนมันนะครับ
สวัสดีค่ะ ช่องนิตยา ชาแนลบ้านสอนนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะที่
บ้านใกล้ก็รอก่อน
เหมาไอติมให้นางรำนะคะ วันนี้ เจ้าภาพมาแต่ไหนนะคะคุณลุง คุณลุงคะ
เอาคือดับเลย
เจ้า เจ้าภาพมาแต่ไหนนะคะ
นะ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพมาจากไหนเนาะครับเนี่ย
เอ้าลุงไม่รู้
โอ้ออสเตรผู้ใด
โอ้ ออสเตรเลียเหรอคะขอบคุณนะคะ
มันมาใกล้ๆนะนี่
สาธุสาธุนะคะ อันนี้เจ้าภาพมาเองเลยนะคะ
เอานะครับเจ้าภาพมาจากออสเตรเลียนะครับ
ค่ะขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
ไม่ใช่ออสเตรียนะครับออสเตรเลียเลยคือหัวเป็นตาแฉบแกแค่แค่
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะสาธุสาธุนะคะ
หัวแซ่บอยู่แล้วเนาะ
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
พี่แอนเมื่อเช้าแกบอกว่าแกอะไรนะแกแกมาแก้บนอะไรนะเมื่อเช้า
เออ ขอพรให้ลูกชายสำเร็จ
อ๋อ อ๋อแต่แกไม่บอกว่าอะไรใช่ไหมอ๋อ
เจอกันกินไอศกรีม
สำเร็จยังสำเร็จว่าว่า
อ่า ของานก็สำเร็จ
ทุกคน
ขอโซ่ก็สำเร็จ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทีช่องป้าแตน Channel นะคะ
เออแล้วก็สามอย่าง
วันนี้ก็เป็นที่นางกรงนางรำนะตอนนี้กำลังเข้าแถว กำลังเข้าแถวเอ่อ ไอติมนะแม่ไอติมที่เราแก้บนนะแกขอพรให้ลูกชายเนี่ยสามอย่างนะทุกคนสามอย่างแต่ว่า บอกไม่ได้นะว่าอะไรแต่มันใหญ่นะคือแบบ โอเคเลยอ่ะป้าฟังอยู่ข้างนอกนะ ลูกขอโต สามอย่างเลยก็เลยมาแก้บนให้นางรำท่านนะคะทุกคนก็มีเลี้ยงไอติมด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็จะไปต่อคิวก่อน ค่อยอยากกินก่อน
อยากกินก่อนก่อน
อยากไปต่อกับภาษา
ให้เด็กก่อนนะ
อายุยังไม่เกินหกสิบปีเอา
เดี๋ยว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 วันเด็กก็อย่าต่อแถวอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นเด็กเกิน
ก็เป็นยอยอหมดค่ะ
ต้องถ้าถ้าจะมาต่อแถวนี้ต้องต้องแต่งชุดนักเรียนมาแล้ว
ก็ซื้อปีกายนี่ยังอยู่
อันนี้ชุดนางรำนะ
เดี๋ยวนี้ขึ้นมอแล้วปีกายนี่ยัง
โอ้ วันเสาร์นี้เนี่ยไอติมนี่เก้าถังเลยนะ
โอ้อร่อย
สุดยอดเลย
วีละห้าถัง
เยอะแยะมากมาย
วีละห้าถัง
อ่าถ้าใครไม่เต้นให้ไปนอนในห้อง
อาสร้างว่าแท้
อ้าวต้องเต้นเป็นเด็ก
อ่ะแล้วป้าป้าคำใสไม่เต้นเหรอ
เต้นป้าใสอายุสิบหกปี
อาสร้างว่าแท้ว่า
เกินแล้วค่ะ
ดาตานี่ไปก่อนอายุแล้วนี่มองส่งเลย
เอารถพยาบาลมาจอดไว้แล้วเด้ออย่าลืมเอารถ
เอาอีกวันเดียวอีกวันเดียวเต็มกิจกรรมเขา
อ้าวลุงจิมก็ให้เอารถ
พยาบาลมา
เอาปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
พยาบาลมารอจอดนะ สว
ลุงฟื้น
มือนี่บ่
เมียเจ้าบอกคือสิบหกเจ้าบอกจักปีเท่านั้น
โอ้ย แปดสิบแล้ว
อาจารย์ว่าแท้มีเมียเด็ก
มีเมียเด็ก
ลุงฟื้นลุงฟื้นเออ
เจ้าเจ้าต้องใส่หาแพมเพิร์สมาให้แล้ว หาแพมเพิร์สมาให้แล้วเพราะว่าเต้นกันสนุก
วางเท้าอยู่ไหน
ลาล่า ดาร่านี่แก้วเขาออกแล้วได้ แก้วลงแล้วเปลี่ยนแก้วแล้ว
แล้วเปิดแล้วเปิดไปไหนเนาะเล็กหน่อยเนาะ
นมย่อยนมย่อย
อยู่หันละ อยู่หันละ
โอ้บ่ปวดมือบ่ตักอะไรล่ะ เปลี่ยนเจ้ามือบ่
เป็นเล็กหน่อยนะสอนสอนก่อน เอาโอ้เอา
อะไรลงมา ฮะ
เอาเยอะ
เป็นยังเป็นยัง
ตักเยอะ
ๆนะ
ๆลุงลุงลุงไอติมเบิดแล้วก็เอาไหม
ย่านแต่มืดเนาะพ่อใหญ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์จะมืด
ใส่นมเยอะๆตา
เดี๋ยว
รุ่นนี้ขาดนม
เออลุงลุงลุงของของไอ้ยังเอาให้นายช่างเด้อ อันเนี้ย
บีบใส่
เอาให้นายช่างเด้อ เพราะว่าเพราะว่า
นมนี่ บีบใส่อีกก็ได้
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
แม่หูลูกแล้วบอกว่า
มากินบอก
ราดช็อกโกแลตเดี๋ยวเราเลยนะ
อ๋อ เออนั่นแหละเอาให้ไอ้เพิ่นเลย
เอาแต่ช็อกโกแลตเอาแต่ช็อกโกแลต
เออ
ของเราช็อกโกแลตนี่นะครับ ช็อกโกแลตเนี่ย
คุณจะพาด้วยนะคะคุณแม่
อันนี้เห็นอยู่ไหนฮะ
พี่นิสวัสดีค่ะ
อยู่ในถังเลยเด็
เจ้าภาพมากๆนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้าภาพที่เลี้ยงไอติมและนางรำด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้มี ความสุข มากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ สาธุสาธุค่ะ
บอกเรารอกินว่าเด็กบอกเรา โอ้ยังหลายจุด
โอ้โอ้โอ้ เป็นเด็กน้อยนะจนสิรุดมือ
วันนี้เอาสีเดียวนะเอาแต่ช็อกโกแลตนะ
แล้วก็ตักให้แค่สองที
หวานไหม
เอาแต่สีครีม
ไหม
อ้าว นางลำเราแล้วไปเก็บพุงใส่กันเด้อผมยำยำ เอาเลยแล้วเนี่ยรถมาแล้ว โอ้คือเป็นตาแซ่บไปว่ะกินกับข้าวก็ละครับเนาะ
ผมเอาแต่สีนี้ก็พอ ถ้าขาดสีเขียวคุณ เอาแม่คุณ
เฮ้ยสุดท้าย เดี๋ยวสักขัน
เหลือหนึ่งสองสามเจ็ดอัน
แจกแจกไอติมอยู่สิบนาทีล่ะ
อีกหนึ่งนาทีก็ครบแล้ว
ครับผมเลย
ไงเบิ้ลได้บ่ เอาสองเก้านี่
เหลือแล้วจะเหลือเท่านั้นหลัง เหลือห้าอันเนี่ยไปเอา
สาธุสาธุนะคะสาธุกับเจ้าภาพนะคะ ขอให้ได้บุญเยอะๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ช่องนิยาจาเนี่ยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ